อย่ามาลูกนี้ลุมแล้วจับแล้วยิงแล้วหนึ่งเอ้ยชนเสาเอาแล้วแย่งได้เมสซี่แล้วยิงโอ้ชนไม่ออกอะไรเลยตอนนี้แล้วโดนยิงลูกนี้ชนคานอีกแล้วโอ้โหทางของวิเอล่าลองซัดเลยก็ลูกนี้ชนเสาอีกแล้วครับยังไงปั่นโค้งๆลูกนี้แล้วโอ้ชนเสาเหมือนกันอย่ายิงโอ้โหชนเสาอีกแล้วครับ แข่งขันรายการ เอ็น พี เอ็กซ์ The Story ซีซั่นที่สี่นะครับมีแต่นักแข่งทั้งนั้นเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจัดทีมแล้วก็แข่งกับทางน้องรัชนนท์กันก่อนแล้วกันนะฮะ เจอเชลซีนะลิเวอร์พูลคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งเจอกันครับ มา นัดแรกสุดของวันนี้ครับผมแข่งเลยฮะกับทางด้านน้องรัชนนท์นะครับ เสมอต่อเวลาจุดโทษนะฮะเสมอต่อเวลาจุดโทษเลยนะครับจบในเกมเดียว ไม่มีแข่งต่อนะอันนี้ทีมเราครับลุงตู้หัวตก เอามาคาร์ฟอร์ดลงก่อน โอเค ดูทีมมันหน่อยฮะสี่ สาม หนึ่ง สองนะฮะแผนของโทรับนะฮะโทรับ
こちら現地は晴れています。
เอาละครับเกมนี้ฮะ Mutis Channel ฮะเปิดบ้าน
今日は工場戦でのデーゲームとなります。
รับการไปเยือนของทางด้าน อ่าเอซีมิลานนะครับเอซีมิลานนะ
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤。
มาบาเทนครับบาเทนส่งมา
ビエラからファンバステン、
ลูมินิเก้
リズムを刻む。
กลับมาตรงนี้ลุมแล้วจับแล้วยิงแล้วหนึ่งเอ้ยชนเสาโอ้โห นี่จับแล้วยังไงโดนแย่ไหม
ดาวไปเลยจ้ากลอรี่กลอรี่แมนยูไนเต็ด
ここでのパスは危ない。
เอาแล้วแย่งได้เมสซี่แล้วยิงโอ้ชนเสาอีกแล้วโอ้โหรอดตายบุดหวิดครับ โอ้ดวงมาวันนี้
ルンメニゲからファンバステン、ペートになった。
โอ้ยแย่งได้แล้วยังไงลุมยิงโอ้ติดแซฟครับเกือบไปเออไม่นะโคมาเบคแฮม
いやー、キーパー素晴らしい。
ถือใหม่แป๊บนึงนะมันเปลี่ยนตัวเองว่ะ
ライカール。
ต้องเซตใหม่เหรอ
ここまでは両チームともゼロ対ゼロ。
ไม่ออกเลยไม่ออกข้างไม่ออกหลังไม่ออกอะไรเลยตอนนี้เราโดนยิงลูกนี้ชนคานอีกแล้วโอ้โห
時間は前半中盤に。
ครบครบทุกเสาแล้วตอนนี้เอ้า
さあ右へ預けて。
ทั้งคานทั้งเสาทั้งเสาซ้ายเสาขวามาหมดแล้วเอ้ายังไงปั่นโกงๆก็เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยหนึ่งศูนย์
収まったミックス。
เมสซี่
メッシ。
โอ้เบคแฮมย้อนไปแล้วเอาเบคแฮมได้เบคแฮมส่องดิโอ้โหปาดทิ้งได้ยันนิดเดียว เปิดมาลูกนี้เมสซี่โอ้ไม่ถึงวิลล่าแถวสองยิง โอ้ยไม่เข้าครับนิดเดียววิเอล่า หกได้ครับบอลมาอยู่ที่โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโปรเจกต์คิงนัท
前半が終わりました。
นัชนนท์นะฮะนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
前半終えいち対ゼロ。
โอ้ครึ่งเวลาแรกเรามีโอกาสหลังจากที่โดนนำไปนะมีโอกาสกลับมาตามตีเสมอได้นะครับแต่ว่า
いってんビハインドという状況で前半をよく戦ってましたけど、パスのバランスという意味では
จังหวะสุดท้ายนะครับที่จบสกอร์เนี่ยยังทำไม่ได้ฮะยัง
相手の方が少し勝ってますね。
มาครับเมสซี่ฮะ
後半
ส่งมาไล่กาดครับไล่กาดไปให้บานบาเทนครับบาเทนมาเมสซี่เมสซี่ทะลุมาช่องนี้ไม่ถึงครับ
キックオフです。この後半の入り方っていうのは非常に重要であって。
งานเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไงครับมาที่ลูมินิเก้ยิงโอ้ชนเสาอีกแล้ว
裏を狙う。
โอ้โหโชคช่วยฮะ มาคาร์ฟอร์ดลงซัดเลยครับลูกนี้ปาดทิ้งครับโอ้โหปีเตอร์เช็ค
ベッカムからネドベド。
เปิดมาลูกนี้อู้ชกทิ้งมาครับ
ネドベドからファーへ。
ตั้งกันที่เดวิดเบคแฮมลองปั่นโค้งๆแล้วเรียบร้อยครับผม go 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 ซิโต เจอเบคแฮมปั่นด้วยซ้ายเข้าไปฮะ
ベッカムからクリスティアーノ・ロナルド。
ไปกับเมสซี่ทะลุมาแล้วเมสซี่ไง
スルーパス。いいボールですよ。
เมสซี่เก็บเก็บได้แล้วเปิดมาลูกนี้มาคาร์ฟอร์ดโคกันเรียบร้อยครับสองหนึ่งครับ
メッシへのボール、ここでいいでしょう。
มาครับผมสองประตูต่อหนึ่งครับจากมาครับรัดฟอร์ดครับผมนาทีที่หกสิบสองครับบาเทนโอ้โหบาเทนเกือบได้ครับ
ボールが上がる中央。
แล้วบอลไปเข้าทางของวิเอล่าลองซัดเลยครับลูกนี้ชนเสาอีกแล้วฮะแล้วไงโอ้โหกี่เสาแล้วไม่รู้ตอนนี้ครับเดอะบอยเปิดมาลูกนี้พุ่งๆแล้ววิลังโคไปแล้วยังไงบอลไปเข้าทางครับแล้วจิ้มเรียบร้อยครับสองสองครับ โอ้ทีเด็ดลูกลูกลูกเตะมุมครับผมวันนี้แล้ว
決められたら
ไปเข้าทางพอดีพอดีจิ้มไม่เหลือครับ
またすぐでしたね。あります。
ครับยังไงปั่นโค้งๆลูกนี้แล้วโอ้ชนเสาเหมือนกันแล้วยังไงยิงตอเลสยิงยิงเรียบร้อยครับสามสองครับผม โอ้โหพลิกขึ้นนำครับสามประตูต่อสองจากเฟอร์นันโดตอเล เดี๋ยวไปโอ้ยแล้วโคกผัดทิ้งมาเออวินยังไงเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนโอ้โหไม่ขาดครับ แล้วนั่นเลยครับสามสามครับผม โอ้โหแก
フェルナンド・トーレス。
โอ้โดนเสียบจาน โอ้โหจะเปิดให้
ビエラがこれはファウルを取られました。
เออร์ลิงกันแลนด์อยู่แล้วครับจังหวะนี้ใบแดงโอ้โหใบเหลือง
これはカード、ラッシュフォード。
อือ
プレスからボールがこぼれる。
เอาสิ เอาสิ
これはファウル。
<laughs> ไม่ให้หลุดครับผมต้องลงมาตั้งรับก่อนครับ ตัดเกมแดนกลางก่อนครับดีกว่า
スパイクを見せてスライディングしたかのように見えましたが、注意に終わっています。
ดีกว่าไปตัดเกมตรงหน้าประตูนะฮะ โอ้โหเอาคืนครับผม นี่ฮะ มาครับฟอร์ดครับหน้าขมำไปเหมือนกันครับเมื่อกี้ เอาเลยครับต้องตัดเกมครับผมถ้าไม่ตัดเกมนี่โดนแน่ๆฮะ วิลาไงงัดมาช่องนี้แล้วยังไงอย่ายิงโอ้โหชนเสาอีกแล้วครับ โอ้โหลอดตายผมกี่เสาไม่รู้
後半を終えます。さあ後半も終わりました。
โอ้โห ดวงมากับดวงจริงวันนี้
気持ちの勝負でしょうね。
ขอบคุณครับขอบคุณ เอ็น พี เอ็กซ์ ด้วยครับผมนี่เจ้าของรายการมาเองนะฮะ ใครสนใจลุยซีซั่นห้ารอเลยครับผมโคตรเดือดเลยฮะเกมนี้
キックオフです。フォード。もう一つ前に行きたい。
งัดมาช่องนี้มาคาร์ฟอร์ดถึงแล้วมาคาร์ฟอร์ดจับแล้วยิงโอ้ติดเซฟ
出るか。止めた。
เคลียร์ โอเคหมดเวลา สามสาม ครับครึ่งแรกฮะ
ここで延長戦前半が終了します。
โอ้ หัวใจจะวายฮะตอนนี้
お互いフェルナンデス。
เออได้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 ไปดิฮะเล่นเห็นแล้วช่องนี้ต่อ
ホーランド、スペースを狙う。
เลสถึงก่อนเลสจับแล้วยิงโอ้โหไม่ทัน
抜けた。あっとキーパーを抑えます。
โอ้โหนิดเดียว
いやー、押し出し大きいかな。これはチャンスだ。スルーパス。
โอ้ยโอ้ยติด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  เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาบอลเนี่ยโอ้จับแล้วยิงโอ้เรียบร้อยเลยสี่สาม
裏のスペースを狙う。
โอ้โห ตึงจัดครับผม โอ้ตายแล้ว
試合をひっくり返します。
โดนนาทีนี้ด้วยฮะ โอ้ปวดหัวเลยไมเกรนขึ้นตึบๆเลย เหลือสามนาทีเหลือสามนาที ยังไงดีวะสามนาทีเรา
さあ逆転しました。時間はもう残りわずか。
いや、ここで頭一つ出ましたよね。
ไปหนึ่ง
はい。
ここまで非常に攻守のバランス良かったですからね。
ไปอีกหนึ่ง
そうですね。
ด้วยกลางโอ้โหเด็ดเบ็ดช้าแล้วหมดเวลาครับผมโอ้โหสี่สามก็แพ้ไปฮะ
主審笛を口に加えて今試合終了です。
โอ้โหสี่สามสี่สามสามครับไอ้สี่สามหนึ่งสองเออสี่สามหนึ่งสองครับผมตกรอบครับผมโอ้โหสุดมันครับเกมนี้
よんたいさん、逆転負け、敗れました。延長での決勝戦。
สี่ประตูต่อสามครับโอ้โหโคตรมันเลยฮะ
さあ北川さん、試合の総括をお願いします。
ใครว่ามันคนละไลค์คนละหัวใจคนละติดตามให้ด้วยนะครับ
ポルトガルとしては真ん中から崩されてましたし。